การบริจาคและความเอื้อเฟื้อ บทที่ 8-9 ในบทที่ 8-9 ของจดหมายฉบับที่ 2 ถึงชาวโครินธ์ เปาโลมุ่งเน้นถึงการบริจาคและความเอื้อเฟื้อที่เป็นส่วนสำคัญของชีวิตคริสเตียน เขาสนับสนุนและกระตุ้นให้ชาวโครินธ์มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลน โดยใช้ตัวอย่างของคริสตจักรในแคว้นมาซิโดเนียและคำสอนของพระเยซูคริสต์ในการให้และการแบ่งปันอย่างมีน้ำใจ การเรียกร้องให้บริจาค 8-1-15 เปาโลเริ่มต้นด้วยการยกตัวอย่างของคริสตจักรในแคว้นมาซิโดเนีย ซึ่งแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและขาดแคลน แต่พวกเขากลับมีใจกว้างขวางในการบริจาค เปาโลกล่าวว่า เราขอบอกท่านทั้งหลายถึงพระคุณของพระเจ้าที่ประทานแก่คริสตจักรในแคว้นมาซิโดเนีย เมื่อพวกเขาประสบกับความยากลำบากอย่างหนัก ความชื่นชมยินดีอันล้นพ้นของพวกเขาและความยากจนอย่างสุดขีดของพวกเขาได้ล้นไหลออกมาในความใจกว้างอย่างเต็มที่ของพวกเขา 2 โครินธ์ 8-1-2 เปาโลย้ำถึงความสำคัญขององค์การบริจาคจากใจที่บริสุทธิ์และเต็มใจ ไม่ใช่เพราะการถูกบังคับแต่เพราะความรักและความเอื้อเฟื้อที่มาจากใจ เปาโลกล่าวถึงความสมดุลในการแบ่งปัน โดยให้แน่ใจว่าทุกคนมีเพียงพอและไม่มีใครขาดแคลน ไม่ใช่ว่าคนอื่นจะได้รับความสะดวกสบาย แต่ท่านจะต้องลำบากแต่เพื่อความเสมอภาค 2 โครินธ์ 8:13 น.การสรรเสริญการบริจาค 9-6-15 ในบทที่ 9 เปาโลเน้นถึงหลักการขององค์การหว่านและการเก็บเกี่ยว โดยกล่าวว่าผู้ที่หว่านน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้น้อย และผู้ที่หว่านมากก็จะเก็บเกี่ยวได้มาก เปาโลเน้นว่าการบริจาคควรมาจากใจที่เต็มใจและไม่รู้สึกบังคับ เพราะพระเจ้าทรงรักผู้ที่ให้ด้วยใจยินดี แต่ละคนควรให้ตามที่ตั้งใจไว้ในใจ ไม่ใช่ด้วยความเศร้าหรือถูกบังคับ เพราะพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี 2 โครินธ์ 9-7 เปาโลย้ำถึงการประทานพระพรจากพระเจ้าที่มาถึงผู้ที่ให้ด้วยใจกว้างขวาง และการที่พระเจ้าทรงเสริมพลังให้พวกเขามีทุกสิ่งที่ต้องการเพื่อที่จะสามารถให้ต่อไปได้ พระพรที่ได้รับจากการบริจาคนี้ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาความขาดแคลนของผู้อื่น แต่ยังเป็นการขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้าด้วย และพระเจ้าทรงสามารถทำให้พระคุณทุกประการมีอยู่ในท่านอย่างล้นเหลือ เพื่อว่าเมื่อท่านมีทุกสิ่งอย่างเพียงพอในทุกเวลา ท่านจะสามารถทำงานดีทุกประการได้ 2 โครินธ์ 9-8 เปาโลสรุปด้วยการยกย่องการบริจาคของชาวโครินธ์และกล่าวว่าการกระทำของพวกเขาจะนำมาซึ่งการขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้าจากผู้ที่ได้รับประโยชน์ เพราะการปฏิบัติตามพันธกิจนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดการบรรเทาความขาดแคลนของวิสุทธิชน แต่ยังทำให้เกิดการขอบพระคุณต่อพระเจ้ามากมาย 2 โครินธ์ 9:12 น.
สรุป ในบทที่ 8-9 ของ2โครินธ์เปาโลเน้นถึงความสำคัญขององค์การบริจาคและความเอื้อเฟื้อในชีวิตคริสเตียน เขาใช้ตัวอย่างของคริสตจักรในแคว้นมาซิโดเนียและหลักการขององค์การหว่านและการเก็บเกี่ยวเพื่อสนับสนุนให้ชาวโครินธ์มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลน เปาโลย้ำว่าการบริจาคควรมาจากใจที่เต็มใจและยินดี และการกระทำนี้จะนำมาซึ่งพระพรและการขอบพระคุณต่อพระเจ้าขอบคุณที่รับชมเรื่องราวแห่งการให้อภัยและการกลับใจในคริสตจักรโครินธ์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆและข้อคิดจากพระคัมภีร์ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ